พิจิกสรุปดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิก อิทธิพลการย้ายดาวในเดือนพฤศจิกายน 2025 ด้านการงานและอาชีพ พลังผู้นำกลับมางานเบื้องหลังสำเร็จ ภาพรวม เดือนนี้เป็นช่วงที่พลังงานและอำนาจของชาวพิจิกกลับคืนมาอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะหลังวันที่ 17 พฤศจิกายน งานที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย และมีความสำเร็จจากการทำงานหนักอย่างชัดเจน พนักงานประจำและข้าราชการ มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำและความกล้าหาญ อาทิตย์ทับลัคนา ความสำเร็จส่วนใหญ่มาจากงานที่ทำเบื้องหลัง หรืองานที่คนอื่นไม่เห็น ความท้าทาย ช่วงต้นเดือนดาวศุกร์5เข้าเรือนวินาศอาจทำให้มีเรื่องวุ่นวายใจในเรื่องงานลับๆ หรือต้องแก้ปัญหาที่ซ่อนอยู่ นักธุรกิจส่วนตัวและแม่ค้า แนวโน้มธุรกิจ จะดีขึ้นมากหลังกลางเดือน เพราะดาวอาทิตย์ 1 และดาวศุกร์ 6 เข้าทับลัคนา เป็นช่วงที่เสน่ห์ในการค้าขายพุ่งสูงขึ้น และดึงดูดลูกค้าดีๆเข้ามา การลงทุนหรือการขยาย ควรเน้นการลงทุนที่ทำคนเดียว หรือการลงทุนที่สามารถปิดเป็นความลับได้ คนที่ต้องการจะย้ายงาน เปลี่ยนงานแล้วดี โดยเฉพาะหลังวันที่ 17 พฤศจิกายน เป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่ หรือตำแหน่งใหม่ที่ต้องการความเป็นผู้นำ ด้านการเงิน เงินเข้าจากความสามารถสู้แล้วรวย ช่วงนี้เป็นอย่างไร การเงินมีความคล่องตัวสูง และมีแนวโน้มได้รับเงินก้อน จากความสามารถหรือการทำงานที่ทุ่มเทอย่างหนัก เป็นช่วงที่สู้แล้วรวย มีโอกาสได้โชคลาภหรือมีข่าวดีทางการเงิน แต่ส่วนใหญ่มักเป็นลาภที่มาจากงานหนัก หรือเงินก้อนที่มาจากมรดกหรือทรัพย์สิน ช่วงนี้การลงทุนในหุ้นส่วน หรือการร่วมทุนอาจมีปัญหาให้แก้ไข เกตเข้าอริ แต่การลงทุนในตนเอง หรือสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญ อาทิตย์ หรือศุกร์ทับลัคนาจะให้ผลดีคำแนะนำควรระมัดระวังหนี้สิน หรือการใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพที่อาจเข้ามาอย่างฉับพลัน เกตเข้าอริ ด้านความรักและความสัมพันธ์ เสน่ห์แรง ฟื้นคืนชีพสำหรับคนโสด เสน่ห์ดึงดูด เสน่ห์พุ่งสูงสุด โดยเฉพาะหลัง 28 พฤศจิกายน ที่ดาวความรักเข้าทับลัคนาทำให้คุณดูมีเสน่ห์ดึงดูด และเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง เกณฑ์พบรัก ความรักที่เข้ามาอาจมีลักษณะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ หรือมาจากการแนะนำของคนในวงการเดียวกันสำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งมากขึ้น แต่อาจมีเรื่องลับๆ หรือความหึงหวงเข้ามาทดสอบ ข้อควรระวัง ระวังปัญหาสุขภาพของคู่ครอง หรือความขัดแย้งที่มาจากเรื่องการเงินสำหรับคนที่รอรักเก่าแอลเขาจะกลับมาไหม ความรักเก่ามีโอกาสกลับมา แต่จะเป็นการกลับมาที่ไม่เปิดเผย หรือมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อน ด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุและเจ็บตัวจากความประมาท ภาพรวมต้องดูแลสุขภาพเป็นสำคัญ เพราะดาวเกตหรือก้าวเข้าเรือนอริ อาจนำมาซึ่งการเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ควรจะระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือการผ่าตัด มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุหรือการเจ็บตัวอย่างฉับพลัน ระวังความประมาทในการใช้ชีวิตและการขับขี่ ระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้อง การผ่าตัด หรืออาการปวดหัว คำแนะนำไม่ควรทำกิจกรรมผาดโผนในช่วงนี้ และควรทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อแก้เคล็ด เสริมดวงเพื่อเพิ่มโชคลาภและความเป็นสิริมงคล ควรทำบุญเกี่ยวกับยาและสุขภาพ ถวายสังฆทานยา หรือบริจาคให้กับโรงพยาบาลหรือมูลนิธิที่เกี่ยวกับสุขภาพ เพื่อแก้เคล็ดเกตเข้าอริ ทำบุญด้วยการให้แสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ เทียน สิ่งที่ทางสรุปดวงพวกเราอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ การดูแลบุคลิกภาพให้ดี ดาวศุกร์เข้าทับลัคนา จะเป็นการเสริมเสน่ห์และโชคลาภไปในตัว ทำสมาธิ การทำจิตใจให้สงบและปล่อยวางจากความเครียดจะช่วยให้พลังงานบวกเข้ามามากขึ้นครับ
คำทำนายนี้เป็นเพียงแนวทางโดยรวม ขอให้ท่านเลือกรับแต่สิ่งที่เป็นมงคล และนำไปปรับใช้ในชีวิต หากสิ่งใดที่ควรระวัง ขอให้ใช้ความรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อให้ชีวิตของท่านดำเนินไปอย่างราบรื่นและดีงามยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่ดาวย้ายตำแหน่ง พลังงานในจักรวาลก็เปลี่ยน และนั่นอาจสะท้อนถึงจังหวะชีวิตของเราเช่นกัน ดวงดาวไม่ได้บังคับชีวิต แต่ช่วยเป็นเข็มทิศให้เรารู้จักวางแผนและใช้โอกาสให้คุ้มที่สุด เมื่อรู้ว่าดาวกำลังส่งพลังอะไรมา เราก็สามารถปรับใจและปรับตัวให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล ชีวิตเปลี่ยนเมื่อดาวเปลี่ยน ถ้าเรารู้จังหวะ เราก็รู้ทางเดิน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดการมองเห็น และเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากท่านชอบการดูดวง ฝากกดติดตามช่อง YouTube สรุปดวงด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามดวงของท่านในทุกๆเดือนก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ